อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเล่น deck ของฟิจาระอาชาเนาะอ่ะจั่วขึ้นมาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกอ่ะดูมือก่อน หนึ่ง สามสี่ห้าหกก็ ถือว่าดีอยู่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนแล้วกันเปลี่ยนสองใบนี้ จั่วขึ้นมาสองใบ โอ้ใช้ได้โอเคนำการนี้ เข้าสู่ใต้กองการแล้วก็เปิด gauge สองใบ โอ้ โอเคถือว่ามาเริ่มต้น turn เราก็ รอ อ่ะเริ่มการนี้ชาร์จ and draw ได้มาเป็น คนที่สอง อืมฮึอ่ะไล่ไล่ไปก่อนแล้วกันจ่ายหนึ่ง life แล้วก็ ใช้สอง gauge เปิด gauge ทุกใบดู หนึ่งสองสามสี่ เอาไปนี้ขึ้นมือแล้วกันนี่ คอ
มาเล่นแทนก่อน
คอ คัดคัดก่อนคัดก่อน สัตว์ วันนี้มานะก็ได้ buddy gift แต่ว่าเรา call มาเพื่อทำลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะ call ทับตัวด้านเอ้ยเรา call ทับเป็นตัวด้านนี้ดีกว่า call ทับลงไป ตกดอกจ่ายหนึ่ง gauge เนาะ เราก็ไล่เลยทำลายมังกรดำบนสนามเราหนึ่งใบ อ่ะทำลายเทคของการนี้เมื่อทำลายเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็นำสองการ์ดใบบนสุดของศัตรูลงช่อง drop เนาะ โอเค ความสามารถเวทชาร์จ gauge เราได้หนึ่งหน่วยแล้วก็จั่วการ์ดสองใบ โอเคได้เป็นสองใบนี้ ถือว่าตานี้ค่อนข้างเกลือพอสมควร แต่ว่า ยังมีอยู่ call เป็นตัวนี้ เรดทาริก้าเซอร์เวน เปิดมาสามใบหนึ่งสองหืม สุดโหดเลยหืม โหดเลย นี่แหละ ทำได้ไงสิ คอกันที่ช่องกลาง ก็จ่ายสาม gauge เนาะ จ่ายสาม gauge ไป หนึ่ง สอง สาม ก็มีอัศวินดำอยู่สามใบเนาะ ชาร์จ gauge เอ้ย charge soul soul charge ปราบเข้าไป จริงๆตัวนี้จะต้องมาตก drop จะต้องอย่างนี้ก่อนแล้วก็ เพราะว่าเทคของตัวกราโทสเนี่ยมันลดไซส์ให้กับ monster ตัวหนึ่งไซส์เนาะก็ สามารถที่จะยืนเล่นได้ แต่ว่าเราไม่ได้ยืนเล่นหรอกเรา call ทับไปแล้ว เอาสวินดำมาเล่น call ทับตก drop ประการนี้เข้าสู่สนามจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยสมมติเราจ่ายไปแล้วก็ถอด soul หนึ่งใบ ถอดปุ๊บ แล้วก็ได้การ์ด เทคมันจั่วการ์ดสองใบ ได้เป็นไดริเบอร์กับ อันนี้ อะไรวะอัศวินคนที่สอง โอเค แล้วทีนี้เรา call ทับลงมาเลยเป็นตัวนี้แทน เพราะว่าเราจะได้ทำ wave เนาะแล้วก็ตีแรงๆด้วย เมื่อกาโทสกด counter attack ก็จะแจก power defense บวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ critical บวกหนึ่งให้กับเอ่ออัศวินดำทุกตัวในบนสนามเรานะ ก็ได้รับ critical บวกหนึ่ง triple attack ด้วย ซึ่งการนี้ก็จะบวก critical อีกสองก็ มันได้รับ มันได้รับเทคก็จะรวมกันเป็นห้า cri แล้วก็จะมี บวก power defense บวกสามพันอีกก็รวมกันแล้วประมาณหมื่นห้า ก็ตีไปห้า cri เปิดไปห้า cri ก็ฝั่งข้างก็โดนไปเต็มๆห้า cri เสียดายถ้ามี Final Phase เราก็สามารถยิงไม้ตายต่อเข้าไปได้เลยบางทีอาจจะเอ่อจบภายใน one turn kill ได้แต่ผมว่าไม่มีการไม้ตาย ก็เข้าสู่ turn ฝั่งข้ามทีนี้ก็วนกลับมา turn เรา แล้วก็ถอด soul counter attack ทำให้การบนสนามเราทำ wave แล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ ก็การเล่นโดยรวมมีแค่นี้สำหรับ deck ของกาโทสนะครับ โอเค จบ